ไปดูอีกเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นในจังหวัดยะลานะคะ เหตุระเบิดที่แฟลตสภ.บันนังสตา ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ระบุบอกว่าการสืบสวนคดีมีความคืบหน้าไปมาก เจ้าหน้าที่เร่งขยายผลจากภาพวงจรปิด รวมถึงได้ข้อมูลจากการสอบสวนผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในที่กระบวนการอยู่ด้วยนะคะ ติดตามจากคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดมาจากสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลา คุณสนธยาคะ
ครับคุณพรวดีคุณจิรชาตาครับเหตุวางระเบิดคาร์บอมหน้าแฟลตตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลานอกจากทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 30 คนแล้วยังทำให้ครูโรงเรียนตาดิกาเสียชีวิตอีก1คนซึ่งถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวซึ่งจากนี้ไปผู้เป็นพ่อต้องทำหน้าที่ให้ความอบอุ่นลูกๆทั้ง3คนที่ยังเหลืออยู่ครับ แม้แม่จะไม่อยู่แล้วแต่พ่อยังอยู่เป็นหนึ่งในคำปลอบใจหลายๆคำพูดที่นายมัวมัดอับกาสมาแลสามีนางสาวรอกิเยาะสรณะครูโรงเรียนตาดีกาประจำมัสยิดกำปงลาแลอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาซึ่งเสียชีวิตจากเหตุลอบวางระเบิดคาร์บอมหน้าแฟลตตำรวจภูธรบันนังสตาที่ได้พยายามพูดปลอบใจลูกๆทั้ง3คน นายมัวมัดอับกาเล่าว่าในวันเกิดเหตุที่โรงเรียนตาดีกามีกิจกรรมมีเด็กๆมานอนพักค้างคืนครูรอกิเยาะอาสาออกไปซื้อของมาทำกับข้าวเลี้ยงเด็กๆก่อนจะขับรถผ่านที่เกิดเหตุจนกลายเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวไปพร้อมกับเสียงระเบิดที่ดังขึ้น
ไม่นึกไม่คิดเลยว่าจะเป็น ก็จะเป็นแฟนของเรา
ใครโทรมาบอกคะวันนั้นว่า
ไม่มีใครโทร
รู้ได้ยังไงว่า
รู้ว่าป้ายทะเบียนรถแต่ว่าไม่ใช่ชื่อของผมและของแฟนเป็นชื่อของ ทางบ้านนี้ทางหลังนี้ผมซื้อรถเขามา น้องเขามาบอกว่านี่ที่เกิดเหตุนะ รถป้ายอยู่นู้นเป็นรถของพี่ผมที่เพิ่งซื้อมา อ๋อแล้วใครขับไปล่ะเขาถามผมว่าก็ไม่มีใครก็ต้องแฟนผม นั่งเลย ผมก็โทรลองโทรไปไม่ติดเลย
ส่วนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุวางระเบิดเมื่อช่วงเย็นวันนี้ได้สั่งกำชับให้ทุกหน่วยกำลังของตำรวจเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยสถานที่ตั้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความเข้มงวดมากขึ้นเพื่อป้องกันการตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีส่วนในทางคดีก็มีความคืบหน้าไปมากโดยเจ้าหน้าที่เร่งขยายผลจากภาพวงจรปิดในเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุใช้ในการเข้ามาก่อเหตุรวมถึงเส้นทางในการหลบหนี รวมถึงยังได้ข้อมูลจากการสอบสวนผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในกระบวนการซักถามครับ
ที่มาก่อเหตุเนี่ยก็อาจจะเป็นช่องว่างอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นรถของหน่วยราชการหน่วยราชการหนึ่งมันก็เลยเกิดช่องว่าง แต่ตอนนี้เราก็ในแนวทางการสืบสวนเนี่ยไปได้เยอะแล้วนะครับ ในสายสอบสวนก็สอบไป คิดว่า อีกไม่นานก็น่าจะรู้ตัวผู้กระทำความผิดที่ชัดเจนนะครับ
เหมือนสองคนที่มีการควบคุมตัวนะคืออยู่ใน สอบถาม
ใช่ครับอยู่ในตอนนี้อยู่ในขั้นการซักถามอยู่ครับ
สำหรับเหตุระเบิดคาร์บอมบริเวณหน้าแฟลตตำรวจภูธรบันนังสตา นอกจากทำให้นางสาวรอกีเยาะครูโรงเรียนตาดีกาเสียชีวิตแล้วยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 30 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายตายูดินอุสมานอาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาตั้งข้อสังเกตเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะการพูดคุยสันติสุขไม่มีความคืบหน้าจึงยังทำให้มีการใช้ความรุนแรงในการก่อเหตุ ส่วนพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ระบุว่ายังมีความจำเป็นที่ฝ่ายความมั่นคงต้องมีการตั้งด่านตรวจเพื่อจำกัดอิสระในการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมองว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อกระบวนการพูดคุยสันติสุขเนื่องจากในส่วนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ยังมีความจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายต่อไปเพื่อดูแลความสงบสุขของประชาชน ขณะนี้ตำรวจโดยเฉพาะตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลาอยู่ระหว่างการขยายผลสืบสวนเพื่อเร่งจับกุมตัวผู้ก่อเหตุซึ่งคาดว่าในการก่อเหตุครั้งนี้เป็นการรวมกลุ่มกันทำงานของแนวร่วม2กลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มเขื่อนบางลางและกลุ่มบาเจาะที่สนธิกำลังเพื่อลอบวางระเบิดในครั้งนี้ซึ่งถือว่านี่เป็นความคืบหน้าในส่วนของทางคดีซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับคุณพรวดีคุณจิรชาตาครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ